กดแล้วเอาไหม
เอ้า
กดแล้วสบายดีท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อกับข้าพเจ้ากับมิสเตอร์ตอนขี่บักพงคือเก่าเนาะมื้อนี้พิเศษในจักหน่อยเนาะสิพาทุกคนไปปากเซเนาะทุกคนสิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งเมืองปากเซเพราะว่ามีเวียกหน่อยหนึ่งก็เลยถือโอกาสเปิดคลิปสิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งเมืองปากเซไปเบิ่งภูสะเหล่าแล้วก็ตอนข้ามแม่น้ำคองนำเนาะแล้วก็สิพาไปเบิ่งแหล่งท่องเที่ยวต่างๆถ้ามีโอกาสเนาะสิพาไปแวะตลาดดาวเรืองพร้อมแล้วก็แต่ว่ามื้อนี้เนาะตอนเช้านะเฮาอยู่อยู่ไสอ่าเฮาอยู่อยู่แขวงสาละวันเนาะอยู่แขวงสาละวันอยู่ใกล้ๆกับศูนย์อิหยังเลยตอนนี้ศูนย์หัตถกรรมจักสานนี่แหละเนาะ
บ้านแบงดาน
เออบ้านบ้านแบงดานแขวงสาละวันเนาะมาแวะแวะพี่น้องเพิ่น
เมืองละครเพ็ง
เฮาก็อยู่ใกล้ๆกับเขาเจ้าจักสานสิพาไปเบิ่งเลยเนาะทุกคนชุมชุมนี่นี่อิหยังเขาเจ้าเอิ้น
จักบ่รู้
อันห้างไก่เออห้างไก่ห้างห้างไก่เขาเจ้าว่าเป็นห้างไก่ไก่มันไข่ใส่ประมาณนี้เนาะ ติ๊บข้าวก็มีนะทุกคนเขาเจ้าเปิดไว้
สามสิบห้า
มันเป็นแบบเป็นงานหัตถกรรมของหมู่บ้านหั้นนะเขาเจ้าเมียนมาโชว์แล้วก็ขายพร้อมเนาะให้ให้ชาวบ้านได้เงินนำเป็นติ๊บข้าวเป็นขวดสำหรับนึ่งข้าวอันนี้ไว้ไว้ข้าวอันนี้เออใส่ไก่ตีมีถ้วยก็มีเนาะทุกคนนี่นี่งามอันนี้ก็เจ้าเอาเมียนใส่อันใส่ประเภทแบบของผู้เฒ่าก็เจ้าเนาะ
ใส่มากก็ตามมากบ่
ใส่หมากคันหมากคันอิหยังต่างๆก็เจ้าเกี่ยวหมากกันนะเพื่อผู้ใดสิใส่เงินก็ได้งามดี
ติบข้าวบ่นะ
บ่แม่นติ๊บข้าวแบบคล้ายๆกันแหละเนาะเขาเจ้ามีฝาอาร์ตตัวนี้
อืม
อันนี้
หยังแหละนะ
อันนี้เนี่ยตอกปลาแดกนะนะ
ต้องปลาแดกเออ
ตอกปลาแดกนะและตอนนี้เฮาก็อยู่ยังอยู่บ่อนเก่าอยู่เนาะทุกคนเพราะว่าเฮารับประทานอาหารเช้าอยู่เรือนพี่น้องเพิ่นเนาะเพิ่นต้มไก่สู่กินเมื่อกี้นี่แล้วก็เฮากำลังเกียมเนาะถ้าคนขับรถเนาะมามาขับเปลี่ยนมิสเตอร์ตอนเนาะเพราะว่ามิสเตอร์ตอนบ่ลืมทางเนาะก็เลยถ้าอีกคนหนึ่งก็จะมาขับรถให้จักหน่อยเฮาสิพาทุกคนออกเดินทางนำกันเลยเนาะทุกคนสิพาเบิ่งบรรยากาศตามแคมทางไปเลยว่าว่าจากเมืองสาละวันอ่าจากแขวงสาละวันเมืองละครเพ็งนี่ว่ามันมีอิหยังน่าสนใจมีอิหยังเบิ่งแหน่เนาะทุกคนไป let's go
มื้อหนึ่งอันพวกเวียดมาหลายอันพวกอันที่ว่าอันเขาไปเฮียนเวียดเขาจบแล้วอันเด้
และตอนนี้เนาะเราก็ เฮา
เขาไล่ขาออก
กำลังออกเดินทางเนาะทุกคนกำลังออกจากแขวงสาละวัน
โอ้ย
<laughs>
เย็นอากาศเย็นๆ
ใจเย็น
ไปซื้อโทรศัพท์
ย่างเราย่างเสียแต่เงิน
อืม บ่ได้
เขาเจ้าโหดบ่ได้
อืม เราเข้าไปกินบ่
คนเก่าคนเก่า
พอคนไหนสิพัน มาแต่แสนหนึ่ง ลูกมาแต่เซ่ ร้านแบบเงิน
ยังได้เฮ็ดสั่นก็สั่งว่างเพิ่น
เอาก็พ่อซื้ออยู่แล้ว วันนี้เขาอ่อนเขา
ครับ
สามเดือนแล้ว
และตอนนี้เราก็ใกล้สิฮอดเมือง อ่าใกล้สิฮอดปากเซแล้วเนาะทุกคนเราก็เลย แบบว่าป้องกันพยาธิโควิดจักหน่อยเนาะก็เลยมาแวะซื้อ อันน่ะ ซื้อแมสเนาะหรือว่าผ้าอัดปากจักหน่อย มีแมสบ่ ผ้าอัดปาก กับเท่าใด เอากับหนึ่งก็ได้ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ เป็น ร้านขายเครื่องย่อยเนาะทุกคนอยู่ เขตเขตแคมทางเนาะ เพิ่นก็สิมี มีแบบ ร้านเค้กแล้วก็ร้านกาแฟเนาะเป็นเครป บรรยากาศก็ดีดียามมื้อเช้าประมาณเจ็ดโมงยังเนาะทุกคน ราคาแมส มันมีจักชิ้นน่ะ ห้าสิบบ่ เออ ราคาก็ ซาวห้าพันกีบ ประมาณเท่าใดวะ เจ็ดสิบบาทบ่ ได้บ่เจ็ดสิบบาท ซาวห้าพัน
บ่ ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งสามสิบปลายพัน
แม่น
ประมาณเจ็ดสิบบาทนะทุกคน เจ็ดสิบแปดสิบบาท
เขียนนั้นก็ค่อยเลย
ก็พอปานกันนะ ขอบใจ เรียบร้อยเนาะทุกคนทางกันได้แล้วเด้ แมส ไป และตอนนี้เราก็ฮอดอ่า
อ่า สองตัว
บ้านนาปงเนาะทุกคน
ตัวหาซิปก็มี
ผู้ใดไกลไปสิไปปากเซต้องแวะซื้อปิ้งไก่นาปง เหล้าขาวเมืองคง
อืม
ประมาณนี้แหละ <laughs> ก็จะว่าออก <laughs> หากบ่เคยมาจักเทื่อ นี่เนาะทุกคนแต่ละร้านเขาเจ้าจะมีแบบ ปิ้งไก่นี่เขาเจ้าปิ้งใหม่นะ
ไปออกนะโดดนะ
ซื้ออะไรจากซี่บ่ไอ้น่า
ซื้ออะไรอยากซื้อ นี่เนาะทุกคน ไปอย่าลงไปซื้อนะ
ไปไม่ไหมอ่ะ
ไปแล้วมั้ย เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งเขาเจ้าปิ้งไก่เลยเนาะทุกคน ปิ้งไก่ นี่เนาะ
โดดเท่าไหร่
เขาเจ้าสิซื้อเป็นโตเนาะทุกคน สดๆจากไผ่เลยเนาะไก่ล้านบ่นี่แม่นบ่เอ่ย ไก่ล้านได้เด้ทุกคนปิ้งไก่นาปง
ได้ใจขั้นมัน
นี่เนาะ
ก็ได้อันนี้นะ นะ
ตัวใหญ่ห้าสิบห้าซุมนี้สี่สิบก็ได้
ตัวหน่อยบ่มีบ่
นี่เด่น
ว่ามันหาบ่ทันสุกเนาะ
พอดี
โอ้ยตัวไปเหาะนั่นน่ะมันทันละเหลืองสันนะตัวเท่าไหร่อันนี้
แล้วข่อยเอาเขาใส่ไข่เองสี่สิบ
อะไรที่ซื้อมานะคือว่าถูกๆนะ
มันบ่มีไก่ซองมือแล้วมันจีจีเลยตัวนี้เขายังปั้นของเขาได้เป็นข้าว
มีปิ้งไก่นาปงเนาะทุกคนแล้วก็นี่ ของแท้เนาะทุกคน เหล้าขาวเมืองคงผู้ใดไกลไปไกลมาก็สามารถเอาไปซื้อได้เนาะทุกคนอยู่แขวงสาละวัน อยู่เมืองคงเนาะทุกคนจักหน่อยก็ฮอดอ่าแขวงจำปาสักแล้วเนาะ แต่ว่าเราแวะซื้ออาหารก่อนเนาะทุกคนเพื่อไปต้อน พี่น้องที่จะไปยามจักหน่อยนี่ นี่เนาะ นี่เนาะทุกคนบรรยากาศก็ร้านเขาเจ้าสิ หลายๆจักหน่อยเนาะคล้ายๆกับอยู่แถวอันน่ะเซโนเนาะทุกคนเขาเจ้าจะบอกว่าปิ้งไก่ล้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าซั่นอ่า ก็คือสิแม่นอยู่ดอกเนาะเพราะว่าราคามันก็สิแพงๆ ก็รสรสชาติไก่พันธุ์กับไก่ลาดมันจะต่างกันเนาะ แต่ว่าอยู่นี่เขาเจ้าฆ่าแต่ไก่ลาดเนาะเพื่อเป็นเอกลักษณ์ก็แม่นเนาะ ให้มันสมชื่อกับคำว่าปิ้งไก่นาปง แล้วก็เหล้าขาวเมืองคงเนาะทุกคน ผู้ใดไกลไปไกลมาก็มาแวะชิมแวะซื้อได้เนาะ อันนี้ยังเช้าอยู่คนก็บ่ทันหลายปานใด แต่ว่าร้านนี่สุดเลยเนาะทุกคน ตลอดทางเลยแบบประมาณ สี่ห้าร้อยเมตรพู้นแหละ เป็นร้านส่วนหลายจะเป็นร้านปิ้งไก่กับเหล้าเหล้าขาวเนาะทุกคน แต่ละร้านจะต้องมีเหล้าขาวเนาะทุกคนแบบนี้แหละ
เกี่ยวข้าว
อันนั้นเกี่ยวเขาหน้าแซงเพิ่นก็เกี่ยวเขา
และตอนนี้เราก็ออกจากเมืองคงแล้วเนาะทุกคน
ว่างเอาเอาไปดำนะแต่ว่า
รู้สึกว่าวิวมันสิงามงามเนาะเพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดนาแซงเนาะทุกคน ปีนี้มันจะใหญ่ช้าจักหน่อยเนาะเพราะว่าอากาศมันหนาวก็สิแบบนานได้เกี่ยวเนาะปีนี้เนาะ
เออมันสิงานแน่
ช้ากว่าทุกปีนะนี่เนาะทุกคนข้างๆทางก็จะมีภูไปตลอดเส้นทางเลยเขาเจ้าเอิ้นสายภูแท้ตัวนี้
โอ้ยหยัง
ภูหยังเขาเจ้าเอิ้น
โอ้ยหยังเฮ้ยแท้นี่
เสียผู้บาเจียงอะ
ฮะ
ผู้ว่าเตียงอยู่พุ่น
เสียผู้บาเจียงนะท่านหอ
ผู้ใต้อยู่
ยังบ่ฮอดภูผาเจียงเขาเจ้าว่า <laughs> อันนี้ภูหยังวะมันเป็นสายยาวๆเลย
อืมโอ้ยยังเฮ้ย
อยู่อยู่ฝั่งเราบ่หรือฝั่งพู้นนี่
ฟังเฮาแหละ
เออนี่นะทุกคนเขาเจ้าเฮ็ดนาแซงนาแซงหลายๆสำหรับ Ep นี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะทุกคน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะเดี๋ยวไปพ้อกันใน Ep ต่อไปอยู่ตลาดดาวเรืองแขวงอันน่ะจำปาสัก
อ้วนโอ้ยสุดหนทางที่แบบพูดแต่เนี่ยนี่เนี่ยนี่มันไม่